ครับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงนวัตกรรมทางการเกษตรนะครับ ว่าคืออะไรแล้วผมก็จะมายกตัวอย่าง หก ตัวอย่างให้ฟังกันนะครับ อ่ะก่อนที่เราจะไปดูตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายความหมายของคำว่านวัตกรรมเกษตรก่อนนะครับ นวัตกรรมเกษตรนะครับ คือการบูรณาการเทคโนโลยี สารสนเทศ เทคโนโลยีชีวภาพ และเทคโนโลยีการเกษตรที่ทันสมัยต่างๆนะครับ เข้ากับการเกษตรแบบดั้งเดิมครับผม เพื่อให้แบบเพิ่มประสิทธิภาพของการเพาะปลูกนะครับ เพิ่มผลผลิต และก็เพิ่มคุณภาพของผลผลิตนะครับ ให้มันดียิ่งขึ้นไปครับผม และเดี๋ยวต่อไปนะครับ เราไปดูตัวอย่างกันเลยครับ พูดถึงนะครับ ก็เป็นผลงานของคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ ซึ่ง หก ผลงานนี้นะครับ ก็คือแบบจัดแสดงเนื่องในโอกาสครบรอบ แปดสิบ ปีของคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ ซึ่งจัดแสดงในงานบนเส้นทางวิศวกรรมศาสตร์ครั้งที่ สิบเอ็ด นะครับ จัดแสดงมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ มาถึงที่นวัตกรรมที่หนึ่งนะครับ นวัตกรรมที่หนึ่งนะครับ คือนวัตกรรมเครื่องหย่อนกล้านะครับ ซึ่งรูปร่างหน้าตาเป็นไงเนี่ย เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ดูทางด้านนี้นะครับ อ่า นวัตกรรมเครื่องหย่อนกล้านะครับ เป็นการปลูกข้าวด้วยระบบการหย่อนกล้าแบบใหม่เลยนะครับ ก็คือนำจุดเด่นของนาโยน ซึ่งแบบมันมีจุดเด่นเรื่องความแข็งแรงของต้นกล้านะครับ แล้วก็มารวมกับนาดำที่เด่นในเรื่องความเป็นระเบียบนะครับ ทำให้เกิดระบบเครื่องจักรที่สามารถปลูกข้าวแบบประณีตหรือระบบ เอส อาร์ ไอ นะครับ เป็นเครื่องแรกเลยนะครับ ซึ่งมีความเรียบง่ายราคาไม่แพงนะครับ ช่วยลดต้นทุนการผลิตข้าวทุกชนิดได้ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อไร่เลยนะครับ และสามารถเพิ่มผลผลิตข้าวทุกชนิดได้ สิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เนื่องด้วยแบบการที่มันเป็นระเบียบมากขึ้นนะครับ ผลผลิตต้นข้าวเนี่ยมันก็เจริญเติบโตได้แบบของใครของมันไม่แย่งกันอะไรอย่างนี้นะครับ ทำให้เกิดการสร้างงานนะครับ สร้างรายได้ให้กับชุมชน และลดการนำเข้าเครื่องจักรจากต่างประเทศได้เป็นอย่างดี มาถึงเครื่องที่สองนะครับ คือเครื่องแยกเมล็ดจากเนื้อมะขามนะครับ เครื่องนี้นะครับ เกิดจากการที่ในประเทศไทยเนี่ย อ่า อย่างจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ที่มะขามเนี่ยดัง ก็คือมันเกิดปัญหาว่าแรงงานในอุตสาหกรรมแปรรูปมะขามนะครับ กับขั้นตอนการคัดแยกเมล็ดจากเนื้อมะขามเนี่ย เราต้องแบบมานั่งแค่แค่แค่ทีละเมล็ดอะไรอย่างนี้นะครับ มันก็ทำให้เสียเวลาแบบไม่คุ้มค่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยออกเครื่องนี้มาที่แบบพัฒนาออกมาด้วยการแบบใช้ลูกกลิ้งโลหะที่มีเขี้ยวจำนวน สาม ลูกกลิ้งนะครับ ในการแยกเมล็ดออกจากเนื้อมะขามนะครับ ก็คือเครื่องคือมันก็จะหมุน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 ไปนะครับ แล้วก็คัดเมล็ดออกไปเหลือแต่เนื้อนะครับ ทำให้ประหยัดเวลา มาถึงเครื่องที่สามนะครับ ก็คือเครื่องย้อมไหมนะครับ รูปก็จะอยู่ทางด้านนี้นะครับ เออ ประเทศไทยเราเนี่ยผ้าไหมไทยเนี่ยก็ดังอยู่แล้วใช่ไหมครับ เอ่อทางคณะวิศวะเนี่ยก็เลยออกเครื่องนี้มา เพราะว่าเนี่ยเครื่องนี้เนี่ยจะช่วยผ่อนแรงในการย้อมไหมนะครับ โดยใช้มอเตอร์ในการยกจุ่มผ้าไหมแทนแรงงานคนนะครับ โดยการควบคุมทั้งหมดนะครับ จะผ่านระบบอัตโนมัติหมดเลยนะครับทำให้แบบเราไม่ต้องเปลืองแรงไม่ต้องมาเสียเวลาในการแบบยกจุ่มผ้าไหมนะครับ มาถึงเครื่องที่สี่นะครับ รูปจะอยู่ทางด้านนี้นะครับอ่าเครื่องที่สี่นะครับ คือเครื่องอบปลาและเนื้อสัตว์แดดเดียวโดยไม่ง้อแสงอาทิตย์ใช่ไหมครับอ่าบางคนก็จะเกิดคำถามนะครับว่า เอ้ย เครื่องอบมันก็มีอยู่ทั่วไปแล้วไม่ใช่หรอแบบทำไมเราไม่ใช้เครื่องแบบนั้นนะครับอ่าแต่เครื่องอบอันนี้นะครับ คือเราเนี่ยทางคณะวิศวะก็คือประดิษฐ์ขึ้นมาเอง ต้นทุนก็จะถูกกว่า คือเราประดิษฐ์เพื่อแบบช่วยเหลือเกษตรกรโดยตรง ไม่ใช่แบบว่าต้องไปซื้อเครื่องจักรราคาแพงๆนะครับ อ่า โดยเครื่องนี้นะครับ เป็นการเป็นเครื่องอบที่ออกแบบมาให้ง่ายต่อการใช้งานโดยใช้อุปกรณ์ให้ความร้อนด้วยไฟฟ้านะครับ ก็คือแก้ปัญหาพลังงานแสงแดดที่ควบคุมไม่ได้นะครับ สามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวก และสามารถต่อยอดเป็นสินค้า โอท็อป เพื่อสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรในชุมชนได้นะครับ อ่า เครื่องนี้นะครับ ผมจะมาขยายนะครับ ก็คือปัญหาหลักๆเลยเนี่ยของบ้านเรานะครับ ก็คือฤดูกาลเนี่ยมันไม่แน่นอน เดี๋ยวนี้นะครับ หน้าร้อนฝนก็ตก หน้าหนาวเนี่ยไม่เคยมีอยู่แล้ว หน้าฝนบางทีก็แล้งบ้างไม่แล้งบ้างอะไรอย่างนี้ครับ แดดแสงแดดเนี่ยมันก็ไม่ไม่แน่ไม่นอนนะครับ มันก็ส่งผลต่อสินค้าอย่างแบบปลาแดดเดียวอะไรอย่างนี้นะครับ เราจะตากแดดเนี่ยมันก็ตากไม่ได้ เรามีเครื่องนี้มันก็จะมาช่วยแก้ไขปัญหาในการไม่แน่นอนของแบบฝนฟ้าอากาศในยุคปัจจุบันได้นะครับ มาถึงเครื่องที่ห้านะครับ ก็จะคือฝูงบินอากาศยานไร้คนขับนะครับ รูปก็จะอยู่ทางด้านนี้นะครับ อ่า ไอ้ฝูงบินอากาศยานไร้คนขับเนี่ยมีไว้เพื่ออะไรนะครับ ก็คือมีไว้สำหรับทำภารกิจฝนหลวง โดยที่แบบเราไม่ต้องมีคนขับให้มันอันตรายแบบบางทีบินฝ่าฝูงเมฆนี้มันก็อันตรายใช่ไหมครับ อ่านี้เราก็ใช้แบบไร้คนขับแทน มันก็จะเป็นแบบเป็นช่วยเกษตรกรในด้านแบบการพยากรณ์อากาศ การทำฝนหลวง แบบมันจะมีติดกล้องไว้ใช่ไหมครับ เราก็จะแบบติดตามดูความสมบูรณ์ของพืช ตลอดจนถึงการให้ปุ๋ยพืชนะครับ เหมือนแบบเราก็ใส่ปุ๋ยไว้แล้วก็ปล่อยมันออกมานะครับ โดยที่แบบเกษตรกรเนี่ยไม่ต้องไปเดินแบบพ่นปุ๋ยพ่นอะไรอย่างนี้นะครับ เหมือนแบบอากาศบ้านเราสมัยนี้มันก็ร้อนใช่ไหมครับ มันก็อาจจะทำให้เกิดแบบฮีทสโตรกได้หรือแบบเป็นลมหน้ามืดได้นะครับ ไอฝูงบินอากาศยานไร้คนขับเนี่ยมันก็จะออกมาช่วยเหลือแบบอ่าเหมือนแบบโปรยปุ๋ยให้เราได้ เราก็จะแก้ไขปัญหาตรงนี้ไปได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปยืนพ่นปุ๋ยเองนะครับ มาถึงเครื่องสุดท้ายเครื่องที่หกนะครับ มันคือเครื่องตรวจสอบและคัดแยกไข่ที่มีโอกาสฟักอัตโนมัตินะครับ อ่า รูปร่างหน้าตาของเครื่องนะครับ ก็จะอยู่ทางนี้นะครับ มันจะเป็นเครื่องที่จะช่วยระบุว่าแบบระบุไข่ใบที่เสียแล้วก็คัดออกไปเลยนะครับ ก่อนที่เราจะนำเข้าตู้ฟักไข่ต่อไปนะครับ เพื่อที่แบบเราจะไม่เสียเวลานะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ตัวอย่างที่ผมพูดไปนะครับ มันก็เป็นเพียงนวัตกรรมทางการเกษตรเล็กๆน้อยๆแค่หกตัวอย่างนะครับ จริงๆ นวัตกรรมทางการเกษตรสมัยนี้เนี่ยที่เขาออกมาช่วยเหลือนะครับ มีอีกเยอะแยะมากมายครับ ใครสนใจนะครับ ก็สามารถไป search Google ไปเปิดหนังสืออ่านหรือดูตามสื่อต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วก็เอ่อข้อมูลที่ผมนำเสนอไปนะครับ ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดเนี่ย ผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ